สวัสดีครับนะนะพี่ๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยน้านึกคนตกปลาครับถ้าอยากตกปลาเป็นเราต้องลงมือทำครับนะวันนี้ก็มาถึงฤดูกาลลูกตาลสุกและเริ่มหล่นแล้วครับนะผมก็ไปเก็บมาเพื่อจะเอาไปอ่อยแล้วก็ขูดทำชิปลูกตาลจะมาบอกวิธีการขูดเอาเนื้อลูกตาลแบบง่ายๆครับได้เร็วๆมันก็จะมีหลากหลายวิธีมากครับไม่ว่าจะเป็นใส่น้ำยีเอาหรือขูดกับตะแกรงพัดลมขูดแต่ของผมทำมาแล้วผมว่าวิธีนี้ขูดได้เนื้อเน้นๆครับน้ำไม่ต้องรวดเร็วทันใจผมก็จะใช้นี่นะครับตะกร้าตะกร้าอะไรก็ได้นะครับนะนี่ตะกร้าอย่างเงี้ยตูดมันเป็นรูแบบนี้แล้วรูปดูนะครับตะกร้ามันจะมีรูมันจะเป็นมีคมหน่อยนึงเวลาเราขูดครับมันจะกินเนื้อตาลได้ดีกว่าและออกออกดีกว่าเร็วกว่าครับแล้วก็เราก็จะได้แบบนี้นะครับนะเนื้อเนื้อนี่เลยครับคือไม่มีน้ำปนเลยแล้วก็ไม่มีแบบไม่มีเศษใยของตาลนี่เลยครับสวยๆน่ากินมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับนะวิธีง่ายๆครับเริ่มต้นนะนะต้องปลดเอาตรงหัวมันออกก่อนนี่ครับเอาออกเลยนะครับถ้าไม่เอาเปลือกออกมันจะเจ็บมือหน่อยครับนะต้องลอกเอาเปลือกมันออกทั้งหมดเลย เนี่ย ครับพอเราเอาเปลือกออกเสร็จมันก็จะ ได้มาลูกหนึ่งประมาณนี้ครับนะเดี๋ยวเราก็แบ่งออกเป็นรอนใครรอนมันอยู่ครับเนี่ยเป็นมีสามเม็ดครับนะแบ่งมาแล้วนะก็ถ้าเจอเส้นดำๆอยู่ตรงกลางก็ดึงออกด้วยเพราะอันนี้มันจะเฟื่อนๆหน่อยนึงหรือไม่ดึงก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นใยปกติแหละมันก็จะไม่ลงไปในนั้นหรอกในนั้นก็จะลงแต่เนื้ออย่างเดียวก็ดึงออกพอน้าดึงออกเสร็จปุ๊บเนี่ยน้าก็น้าก็เอามือเนี่ยครับขยำให้มันเละๆเงี้ยครับบี้บี้มันอย่างนี้เลยเนี่ยให้มันแบบเละๆฉ่ำๆหน่อยแล้วก็ขูดลงไปในตะกร้า เนี่ยครับขูดแบบนี้เลยครับ เนี่ย ครับ แล้วเนื้อมันก็จะหล่นไปข้างล่างครับ ได้แต่เนื้อเลยครับนะเราไม่ต้องไปกรองไม่ต้องเสียเวลาหลายขั้นตอนครับแค่นี้จบเลยแป๊บเดียวผมก็ขูดมาจนเสร็จแล้วผมก็จะได้เนื้อของลูกตาลประมาณนี้เลยครับดู อันนี้ผมขูดสองลูกก็จะได้อยู่ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งโลครับนะเป็นอันว่าเสร็จสิ้นของวิธีการขูดเอาเนื้อลูกตาลไว้ทำชิปลูกตาลนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมว่าสูตรทำชิปลูกตาลเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างนานะสามารถเอาไปทำตกเองหรือทำต่อยอดทำขายได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ อี พี หน้านะครับนะสูตรทำชิปลูกตาลครับนะส่วนคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ